วันนี้ผมก็ได้เดินทางอีกครั้ง จุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดตาก ซึ่งผมจะไปหาน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่าน้องเมโม ใครหลายๆคนจะรู้จักในชื่อในนามที่ว่าเมโมสาวกะเหรี่ยงตาก เราจะไปดูกันครับว่าน้องเมโมนั้นจะมีความน่ารักหรือว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่เขาจะเป็นยังไงที่บ้านของเขา ไปดูกันครับ ตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ที่ถนนลอยฟ้าตรงนี้ที่เราจะไปบ้านน้องเมโมเฮวิวสวยมากตรงนี้โคตรสวยเลยเห็นไหมจิตแล้วว่าเลือตาเนี่ยแล้วแล้วทอเล่นเนี่ยเลยซ้อยหรอจะเท่าไรก็หาพลอเลยจะเล่นเรา
เล่นไม่ใช่
จะเออจะจะได้กว่า จี พี เอส น่ามีอะไรแล้วนี่จะกว่าเลือดทุกคนเลยแล้วก็ออกจากพี่โอกอยนี่แต่ละอาจจะเป็นแล่ลงลงมานั่นบาเลี้ยวนะตอนนั้นแล้วกว่าไปนี่ไปแบกกันเลยไปปีเครื่องเราจะมาซื้อเลยอันเด็ดเลยเราไปโทรห้าวแล้วตัวโทรห้าวเมโมด้วยก่อน
อ่าถ้าเวลาถ้าถ้าโทษอะไรเนี่ยมาถ้าเบลเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าของหมู่บ้านห้วยขนุน หมู่บ้านอยู่ในอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก หรือว่าเป็นหมู่บ้านของน้องเมโมสาวกะเหรี่ยงตาก การเดินทางเมื่อวานผมใช้เวลาจากเชียงใหม่มาที่บ้านห้วยขนุนก็ใช้เวลาหกชั่วโมงด้วยกัน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าเรามาร่วมรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวของบ้านน้องเมโมน้องเมโมเนี่ยเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบจากมหาลัยที่เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ เจตนาที่แน่วแน่ของน้องเมโมเนี่ยก็คือการได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็การได้กลับมาทำเพจทำ YouTube อยู่ที่บ้าน
บางทีก็ทำให้ฉุกคิดได้ว่า ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องมี วิถีชีวิตที่สวยหรูอะไรมากมาย เพียงแต่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็สิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆ และสิ่งนั้นเป็นงานของตัวเองได้ สิ่งนั้นแหละจะเป็นความสุขของชีวิต ต่อมาผมก็จะพาให้รู้จักกับวิถีชีวิตของน้องเมโม หลังจากที่ตื่นขึ้นมาในยามเช้าเนี่ยน้องเมโมก็จะทำหลายๆอย่าง ทั้งทำกับข้าวบ้าง แล้วก็ตื่นมาให้อาหารหมูที่ตัวเองเลี้ยง เสร็จแล้วนั้นน่ะน้องเมโมก็จะอาจจะทำคลิปไปด้วยนะครับถ่ายคลิปไปด้วย เพื่อที่จะเอาลงในเพจในแต่ละวันหรือว่าแต่ละครั้งที่ไปทำอะไรต่างๆ นอกจากทำคลิปแล้วน้องเมโมก็ได้ช่วยในเรื่องของการทำสวนทำไร่ให้กับพ่อแม่ด้วย แล้วก็อาจจะมีการขายของให้กับแฟนเพจ แต่เช่นตอนนี้ก็ที่ทำอยู่ก็คือแพ็คเมล็ด พันธุ์ต่างๆที่อยู่ตาม บ้านหรือว่าที่ปลูกไว้นะครับเอาไปขายให้กับแฟนเพจ หลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนไป ดูสวนของน้องเมโมกันว่า วิถีชีวิตการทำสวนของพ่อครอบครัวของน้องเมโมเป็นยังไงเราไปดูกันครับ
ตอนนี้เราก็จะไปสวน สวนมัน สวนมันเหรอ
สวนทุกอย่าง
ใช่
สวนทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยอะ
แล้วก็รอเมโม
สวนแล้วก็นาอยู่ในนั้นหมดเลยพี่
เออ รอเมโมแต่งหน้าแต่งตาเราก็จะไปดูบรรยากาศ <coughs> ที่นาของน้องเมโม นี่น้องเมโมกะเหรี่ยงตากนะฮะ น่ารักมากดูนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เออ
พร้อมจะไปถ่ายรูปค่ะ
ไม่ใช่พร้อมไหม
ไม่ได้พร้อมจะไปทำงาน
ไป
ไปไปไหนไปสวนค่ะ อันนี้ก็คือทางไปสวนของเมโมนะคะ
อะไร ไม่ใช่ลองนี่นะ
ไม่ใช่ เมื่อก่อนเราไปทางนี้แต่ว่าทางนี้มันตัน แทงน้ำของหมู่บ้านนะคะอยู่ตรงนี้ ไปเลย
นี่ทางก็จะเป็น
นี่เลยนี่แหละรถรถขึ้นนะฝั่งนั้นเลยทางนั้นแหละที่รถกำลังขึ้นนะอันนี้คือสวนของเรา
อ๋อ เรา
เออ
อันนี้ความรถคนโครงการหลวงใช่
รถโครงการหลวง นี่เราจะลงไปตรงนี้แหละเนี่ย
เดี๋ยวลงไป
เลี้ยวซ้ายลงมาเลย
หน้าเขาปรับดิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่บุญรอดก็มาที่สวนของมิโมครั้งแรกแล้วก็มาเที่ยวบ้านครั้งแรกใช่ไหมพี่
ใช่ครั้งแรกหลงด้วย
อืม เป็นยังไงบ้างคะ
หลงคือไปบ้านนู้นครับทางยากมาก
ก็คือหลงไปฝั่งโน้นนะคะ
ใช่
ก็คือส่วนใหญ่ก็ใครที่จะมาบ้านนี้เขาจะหลงกันทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่หลงถือว่าสุดยอดค่ะ
อืมเปลี่ยนชื่อบ้านบ้านขนุนเป็นบ้านพาหลง
<laughs>
ห้วยขนุน
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้พี่บุญรอดก็จะพามาถ่ายรูปให้เราที่สวนนะคะใครไปดูที่สวนเพราะว่าโมอยากได้แบบชุดกะเหรี่ยงใส่ชุด
ใช่ เราจะมาถ่ายรูป นี่เรา
ใส่คู่กับทุ่งนา
นี่เรามาในธีมชุดชุดกะเหรี่ยงทั้งสองคนแล้วนะครับ
สีเขียว อืมวันนี้จะเป็นชุดกะเหรี่ยงค่ะ
ใช่ครับผม เอ้ยตอนนั้นมันสวยนะ ถ้าทำถ้าทำกระต๊อบบนนั้นน่ะน่าจะสวยมาก
ใช่ไง
เออ
มาสร้างให้หน่อยสิ
<laughs> ถ้าพี่สร้างนั้นนอนได้คืนเดียวอะ <laughs> นู่นลงนู่น ตอนนี้เราก็จะมาดูข้าวโพดนะ ข้าวโพดนี่มันก็ แห้งนะเริ่มแห้งแล้วไม่ไม่นานน่าจะได้ หักได้เกี่ยวแล้วนะ ข้าวโพด ข้าวโพดที่ ที่นี่เขาจะปลูกข้าวโพดแล้วก็ข้าวนาข้าวนานี่ปลูกไว้กิน ข้าวโพดเนี่ยไว้ขายนะครับแล้วก็จะมี มัน สำปะหลัง นะครับมันสำปะหลังอันนี้เอาไว้ขายนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นก็จะเป็น โรง เขาเรียกว่าโรงผักเอออันนั้นส่งโครงการหลวง อ๋อไก่นึกว่าใครเรียก ตอนนี้เราก็ นำหน้าน้องเมโม บรรยากาศที่นี่ก็สวยดีนะครับถ้าเรา มาเที่ยวในช่วงนี้แนะนำมาเที่ยวฤดูหนาวฤดูฝนนี่แหละบรรยากาศแบบ low season ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนสวนข้าวโพดอย่างนี้ก็ ไม่น่าแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันก็จะ โล่งหมดเลย แห้งหมดเลยนะครับฤดูร้อน โอ้ มาไปเขยบ้านนี้ดีไหมโอ้โหถ้ามาไปเขยบ้านนี้นะ ก็ทำทั้ง มันสำปะหลังข้าวโพดแล้วก็ปลูกนาแล้วก็ปลูกผักอีก ชีวิตก็คงจะวงเวียน แบบนี้ ใครที่ชอบชีวิต slow life ก็มาแบบ มันมาเป็นเขยแถวนี้ได้ ก็ประมาณนี้ครับ น่าสักทีนะ เสียวมาเหรอ <laughs> คุณมันเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น พ่อเมโมนะครับ ฮะ ควรแม่ไม่มามันจะแหละ คุณแม่เนี่ย อ๋อ
ที่เราบลอบานเนาะ
เออแต่ที่แบบแบบไปประสู่ได้ซะนอบเราอะ
เนี่ย
ไอ้สู่สู่แล้วคือกับปลาเลยยังเขาโพสายังเขา
แต่เราสู้เอาไป เดี๋ยวสิชาเลยที่อ่ะ
แต่แค่ได้ไม่ชาแล้วโครงการหลวงมาเนี่ยเนาะ
ไม่เป็นไรชาเลยเบี้ยบ้านเลยหรอ
เออไม่ละมาเนาะ ไอ้ที่ว่าตัวโลไปเลยไอ้ที่ว่าดอกกิโลไม่ที่ว่าดีหรอนี่
กิโลบะกิโลสบะ
นี่มันสำปะหลังนะครับ กิโลเซอร์บะ แต่มันหัวหนึ่งมันก็ได้เกือบกิโลแล้วเนาะ
อ่าขี้กิโลเดียว
กี่กิโลเนาะ
ที่หัวใหญ่ๆนี่นะมีสองกิโลเนี่ย หัวหันนะมีสองกิโล
อันนี้ แต่แค่ไหน
เออ
โอ้โห กิโลละสามบาท ถือว่าเป็นราคาปกติเนาะ
ปกติหรอ
เออปกติแล้วราคาขึ้นสูงหนังเยอะว่าใหญ่แบบซะ
ดูเลยลูกจะสบะหรอละพลัก
แล้วพาราแล้วทอเลยใหญ่บาทคือบาทโตเลยเนี่ย
อ่าไม่ว่าจะแบบคือบาทที่นี่
อ๋อ อะไรนะเนาะโอ้ก็เราใหญ่บาทเนี่ยได้นะโอเซเนาะ
อ่าไม่สบะ
เออ
แล้วคือว่า
มันมากุ้ยมาบอสนังเกเลยมาบุเคยังไง สู้เนี่ย
ไม่ตาเลทูนอมีวะเนี่ย
เออ
สู้เราวีเลยว่ารถทูขาพวกยานอมีวะ
อ๋อ จะบุเคบาก็อันไหนแบบพ่นยาลิมแบบเรปุ๋ยแล้วแล้วสองสามรอบแล้ว
ธรรมชาติเลยสู้เราวีเดี๋ยววีมั้ง
แต่นะ
อันนั้นเนาะมหากลอนหนุนเนาะ
อีอีคันเดบุเคล้อยังไง
ที่เราอยู่ตาหรอ
อีคันในชีเนาะ
เออ
อ๋อ
เรื่องมาเรื่องตาจี
อ๋อ อันนี้คันในชีนี่เล่นในป่าได้ไหมกะ
ไม่บ่าเยอะได้เชฟที่กลัวหรอ
อ๋อ ที่โอตลอดปีกันเนาะ
อืม
ที่ที่มีตลอดปีเนี่ยเยอะ ที่ก็เปื่อยเล่นเปื่อยหรอเริ่ม ไม่ตื่นน้อยเนี่ยเนี่ยได้ไหมกะ
ที่
เออ
รอที่เราลูกแม่ตื่นลำ
อ๋อไม่ตื่นน้อยน่ะ
แม่ตื่นน้อยแบบแม่ตื่น
ไม่ตื้อฟ้าโดนเนี่ยน่ะข้อแล้วอ่ะแยกมาจากอีเนาะ
เออแม่รอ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 ตัวนู้นมาลูกแม่ตื่นลำ
อ๋อ อ๋ออีปามาบุเคพระราชเนาะ
อ่าในบุเคแล้วในเลือกตั้งเดินเนี่ยบุเคเนี่ยพลาดซี่โอ้ละ
เออเล่นในปาอะไรตอนที่เจอกันเนาะ จะเล่นทอมาวันนี้เล่นในหีเนี่ย ที่จะหลงทาง
เนี่ยเลยพวกแกเอง
เออ
เราที่อี
แกหน้าใต้
เออเขาได้ลูกเนี่ย
เออ แกแบบ
แกวระมอพี่
เออ
ลูกจะเนาะลูกก็ค่อย
เออแต่ใครลอยท้อได้ลูกกันเนี่ย จะทอดกับปลาแกใกล้กันนั่นน่ะเด็
แล้วก็รถบรรทุกนะคะ ใครได้ใช้
หลังจากที่ถ่ายรูปที่สวนเสร็จ เราสองคนก็ได้เดินทางไปร่วมงานอีซูซุที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเป็นงานฉลองให้กับลูกค้าที่มาซื้อรถ ที่ได้ซื้อรถของทางบริษัท ก็ได้เข้ามาหมู่บ้านเนี่ยก็ได้เห็นเด็กน้อยหรือว่าคนใหญ่คนเข้าคนแก่เนี่ย ได้มาร่วมฉลองกับทางบริษัทด้วย พอได้เห็น คนเฒ่าคนแก่หรือว่าเด็กเนี่ยก็ได้ทำให้คิดถึงกันนะ คิดถึงบ้านเหมือนกัน